น่าจะตอนกลางคืนน่าจะสวยนะ วางก็เที่ยวเดี๋ยวก็เก่ง ไม่แก่
ประตูทะลุมิติ
ประตูทะลุมิติด้วย
หุ่นไล่กา มันมีมุกให้เราเล่นด้วย ว่างก็เที่ยวเดี๋ยวก็เก๋
ไปเลยเดินไปดูสิ วับ ว้าวเรามาโผล่ที่ไหนนี่ นี่มือเปิบทะเลถัง เอาใจเย็นใจเย็น นี่พี่ออม ตรงนี้มีนี่ด้วยนี่ไปทางนี้ก่อน เขาบอกว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
สวนดอกไม้เสาชิงช้าสะพาน
มี สวนดอกไม้กับ เขาชิงช้ากับสะพานเหรอ เอา
ไหนหุ่นไล่กา หุ่นไล่กา ไหนหุ่นไล่กาออม ไหนไหน ไหนหุ่นไล่กาไหนไหนไหน เฮ้ยกามีประตูด้วย หุ่นไล่ ตาด้วย เห็นไหมหุ่นไล่กา สะพาน กลับได้แล้วกลับ
ไหนไหนมานี่มานี่นี่ไปกับพี่ออมนะ ดูสิ
น่าจะตอนกลางคืนน่าจะสวยนะ
ว่างก็เที่ยวเดี๋ยว
ไม่แก่
ประตูทะลุมิติ
ประตูทะลุมิติด้วย
หุ่นไล่กา มันมีมุกให้เราเล่นด้วย ว่างก็เที่ยวเดี๋ยวก็เก๋
ไปเลยเดินไปดูสิ ไปทะลุมิติดูสิประตูนะ
หุ่นไล่กาน่ากลัว หุ่นไล่กาน่ากลัวมาก
บ๊ายบายเราจะทะลุมิติ แต่เปิดปิดไม่ได้ มันเป็นทุ่งนา หุ่นไล่กา
หุ่นไล่กาหัวเป็นยังไง
ไม่มีชิงช้าตรงนั้นน่ะ
ไปเอิร์ธเข้าไปเลยสิเข้าไปอ้อมออกมาเลยสิ ทะลุไปไหนไปเลย
เห็นทั่วนี่เลยอ่ะ
ไหน ปลาขึ้นไปด้วย
อุ้ย
โอ้โห
ต้นกล้วยเขา ตอนกลางคืนมันจะสวยเพราะว่ามันจะมีไฟตรงนี้
สูงเลย นู่นทุ่งนา
มีหุ่นไล่กา
มาลงมา
ตอนลงมาต้องจับมัน
ระวังระวัง
จับ
เหยียบต้นกล้วยเขานะ
หัวใจ อยากเล่นอันนี้
เอา
เดี๋ยวค่อยมาเล่น
เดี๋ยวไปนั่งดูสิ เอา <laughs> ทำไมมันหมุนเอาพี่เอามาน้องขึ้นหน่อยสิ เอา นั่งสองคนไม่ได้เหรอ
ได้
เอาเอิร์ธขึ้นไม่ได้ เราอุ้มน้องหน่อยสิ <laughs> เอา ไหนป้าจับให้ขึ้นไปดูสิ โดด ได้แล้ว
หลบหลบหลบขยับหลบ
จะเป็น
โอ้โห
ว้าว
หมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วเลย หมุนติ้วติ้วเลย เอาลงมาลงมา ไปดูที่อื่นซิมันมีอะไรเล่นบ้าง
เอาของเล่น
ไหน
โอ้ย นี่ถล่ม แม่อยู่ตรงหมู หมู หมู
โอ้ยทำไมทำสวยเลย ไป
แม่หมู มีสินค้าแบบเขียวๆ
ลงหงายหลังนะชิช้านี่นะ ดูไหม
มันเสียว
เดี๋ยวหงายหลังตกบ่อเลยมา
มันเสียวมาก
ไปเพื่อน โอ้โห
นี่มีผ้าม่านด้วยตรงนี้นั่งสวยดีอ่ะ
เหมาะนั่งเล่นมานอนเหมาะสำหรับมานอนมากเลยนะเนี่ย
ไหนอยากเล่นของเล่นไหน
เห็นไม่เห็นมีของเล่นเลยพี่ออม
ตรงนู้นอ่ะเล่นขายของได้
เดินตามมา
อุ้ยมีเปรด้วยเปรศาสตร์ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่
ไหนอ่ะ
มันทำมาจากไม้ไผ่
ไหนได้ขายของ หมูเล่น
ไป
เอานั่งล่างไม่ให้ผม
แล้วเข้ามาดู เรือด้วย
ด้าด้วยอ่ะ
เอิร์ธระวังโอ้โห
เฮ้ยฟังกัน มีแพนด้าด้วยอ่ะน่ารัก
ไม่อยากเล่นของเล่น
ลงทำจากไม้ไผ่
ไหนไหนกลับมา